เจ็ตสกีเวิลด์คัพลุยตีตลาดโลก รัฐมนตรีพิพัฒน์ รัชกิจประการ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา ชี้งานเข้าเป้า ต้นแบบลิขสิทธิ์กีฬา สร้างเกมขึ้นที่หนึ่งโลก ทัวร์นาเมนต์เจ็ตสกีโลก ดับเบิลยู จี พี ครั้งที่หนึ่ง World Cup ต้นแบบการพัฒนางานกีฬา ด้านทรัพย์สินทางปัญญา แข็งแกร่งพร้อมออกตีตลาดโลก ย้ำการทำงานซอฟต์พาวเวอร์ สร้างประโยชน์ชาติเข้าเป้า พณท่านพิพัฒน์เผยไทยปั้นเกมอันดับที่หนึ่งของโลกมั่นคง จากการที่มีนักกีฬามือหนึ่งของโลก ตบเท้ามาแข่งมากสุด มุ่งเป้าสร้างแฟนกีฬาทั่วโลกเพียง ห้าเปอร์เซ็นต์ กว่า สามร้อยห้าสิบ ล้านคน ด้านประธานการจัดงาน บิ๊กเปียก พลตำรวจเอกเดชณรงค์สุทธิชาญบัญชา ชี้ผลซอฟต์พาวเวอร์ ถ้วยเกียรติยศคิงคัพเป็นถ้วยรางวัลโลก หนุนผลิตอุปกรณ์เจ็ตสกีไทยขายทั่วโลก และนำเปิดแข่งเยาวชนจับเวลาเป็นครั้งแรกของโลกขณะที่ออก้า ลูกพ่อเปิ้ล ขอสู้เต็มที่ ส่วนมาตรการป้องกันโควิดทำเข้มงวดสูงสุดตามภาครัฐกำหนด
ก็มาถึงปีที่ที่ยิ่งใหญ่อีกปีหนึ่งฮะของสมาคมวงการเจ็ตสกีของประเทศไทยนะฮะถือว่าเป็นการจัดการแข่งขันที่เรียกว่าใหญ่ที่สุดในโลกดีกว่าเพราะว่านักแข่งจากทั่วโลกก็จะมารวมตัวกันที่นี่นะฮะแต่เป็นการรวมตัวกันที่ที่ทางสมาคมเนี่ยเขาจัดการเรื่องระบบสาธารณสุขเรื่องระบบการป้องกันพวกนี้ค่อนข้างจะเข้มงวดเข้มงวดมากๆคือในสนามก็จะไม่มีคนดูแล้วก็ไม่มีคนดูนะฮะแล้วก็นักแข่งแต่ละคนเนี่ยต้องต้องทั้งตรวจแล้วตรวจอีกทั้งสวอปทั้งมีผลจากโรงพยาบาลทั้งอะไรทั้งหลายแหล่นะฮะเพราะฉะนั้นในสนามเนี่ยทุกคนจะเรียกว่าปลอดภัยกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะในสนามแข่งฮะเอ่อสำหรับปีนี้เอ่อเป้าหมายของตัวเองเนี่ยก็ก็ไม่ได้คิดมากนะฮะก็ขอแค่ได้ลงแข่งนะฮะแล้วก็ตามวัยเพราะว่าเราอายุยังน้อยเราก็ไม่อยากคิดคิดเยอะว่าจะได้ตำแหน่งอะไรมากมายแต่คนที่สำคัญก็คือออก้าออก้าเนี่ยจะลงในรุ่นของเอ่อจูเนียร์คือรุ่นเด็กเลยแปดขวบถึงสิบสามขวบนะฮะตอนนี้ออก้าก็สิบขวบแล้วก็ซึ่งก็จะมีนักแข่งจากจากทั่วโลกนะฮะก็จะมารวมตัวแข่งกันในรุ่นนี้ด้วยก็เป็นรุ่นจูเนียร์นะฮะก็ junior slalom ครับถือว่าเป็นครั้งแรกของประเทศไทยดีกว่านะฮะในในระดับโลกเนี่ยที่มาเปิดให้ให้เด็กๆได้แข่งกันในรุ่นนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยนักแข่งก็จะประมาณร่วมสามสิบคนนะฮะสามสิบนักแข่งแล้วก็จากหลายประเทศทั่วโลกก็จะมาแข่งกันแล้วก็ถือว่าเป็นปีแรกของออก้าด้วยที่จะได้มาแข่งในในระดับโลกแบบนี้นะฮะออก้าก็ซ้อมเกือบทุกวันนะฮะซ้อมแล้วก็เอ่อ กินหนักมาก กินหนักมาก แล้วซ้อมแต่ก็พยายามให้เขาตามวัยอ่ะ ไม่ได้โหมแบบโหมแบบหนักมาก เพราะว่าเราเรากะว่ารออีกสักสองปีนะฮะ ให้ให้เขากล้ามเนื้อกระดูกอะไรทั้งหลายแหล่ ให้เขาให้เขาแข็งแรงกว่านี้ก่อน เพราะเขายังถ้าเทียบในระดับต้นๆของรุ่นพี่ก็ออก้าก็เด็กสุดนะฮะ เพิ่งสิบขวบเองก็เลยไม่ได้รีบมาก แต่ก็หวังไว้ว่าเขาจะต้องทำให้ดีที่สุด เพราะว่าชิงแชมป์ประเทศไทยปีนี้ก็เป็นปีแรกที่เขาขี่แบบแบบเต็มที่แล้วเขาก็ได้รองแชมป์ประเทศไทยมา จากที่เราคาดว่าได้สักที่ห้าก็ก็บุญแล้วก็ดีใจแล้วนะฮะ เพราะว่าเขายังอายุยังยังกระดูกยังไม่แข็ง แต่ได้รองแชมป์มาก็ถือว่าเกินคาด เพราะฉะนั้นมาปีนี้อันนี้ระดับโลกครั้งแรกในชีวิตของออก้าก็ก็ไม่ได้หวังอะไรมากฮะ หวังให้คนอื่นตกเรือเยอะๆนะฮะ แล้วก็ออก้าจะได้แชมป์ <laughs> ถ้าถ้าออก้าไม่ตกเรือด้วยนะฮะ ครับ ก็ก็ต้องมาลุ้นกัน เพราะว่าเด็กเกือบสามสิบคนเนี่ยนะฮะ จากหลายประเทศมารวมตัวกันเนี่ย เขาเอาแค่ห้าคนเอง แข่งครั้งเดียว แล้วก็ตัดทิ้งหมดเลย แล้วเอาแค่ห้าคนมาแข่งกันในวันชิง เพราะฉะนั้นเนี่ยลุ้นแค่ว่าถ้าออก้าเข้าอยู่หนึ่งในห้าได้เนี่ย ได้ที่ห้าก็พ่อแม่ก็ร้องไห้แล้วฮะ ก็ก็ดีใจแล้ว ซ้อมยังไงบ้าง ป้าให้ซ้อมยังไงบ้างครับ ซ้อมอะไรบ้าง เล่าเลย เล่าเลยว่าดืน
ซ้อม ก็ให้ขับแบบสิบรอบเลยอะครับ
อืม เวลาแข่งจริงแข่งรอบเดียวนะ เออ ซ้อมสิบรอบ แล้วยังไงต่อ
แล้วก็พักแล้วก็ทำต่อครับ
อืม แล้วตกลง อ่า อยากได้ตำแหน่งอะไรระดับโลกเนี่ย
หนึ่งครับ
เมื่อกี้ตอนสัมภาษณ์บนเวทีบอกว่าอยากได้รองแชมป์โลก เสียใจมากเลยอ่ะ คนอื่นเขาอยากได้แชมป์โลกกัน อันนี้อยากได้รองแชมป์โลก ตกลงอยากได้อะไรตำแหน่ง
อยากได้แชมป์โลกครับ
อ่า เออ ปีนี้ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้อะฮะ มาขอขอเป็นไม่คิดว่าจะได้ดีกว่าให้ เพราะคนที่แข่งอยู่ในรุ่นเดียวกับออก้าเนี่ยเก่งกว่าออก้าเยอะมาก แล้วก็มีประสบการณ์ แล้วก็เป็นเด็กโตแล้วนะฮะ เด็กอายุ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม เนี่ย กระดูกก็จะแข็งกว่า เพราะฉะนั้นก็ก็ยอมให้เขาให้เขาได้อันดับไปก่อนนะฮะ ส่วนออก้าขอที่ห้าก็ถ้าได้นี่ก็อย่างที่บอกก็จะดีใจมากๆแล้วระดับโลกนี้นะฮะ แต่เวลาลงสนามแล้วออก้าต้องบวกอย่างเดียว ต้องบวกก็ต้องต้องต้องไม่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 ยั้งเหมือนกันฮะ ก็ต้องใส่เต็มที่ตามวัยของเขาฮะ ออก้านี่ คือเขาเกิดมาในปีห้าสี่อ่ะน้ำท่วมหนักนะ เพราะฉะนั้นเขาเจอน้ำที่ไหนเขาก็ เลื้อยลงน้ำเลยเหมือนเหมือนเหมือนปลาไหลเหมือนปล่อยปลาลงเอ่อลงแม่น้ำตามวัดอะไรเนี่ยเขาจะหายไปเลยเขาจะเจอน้ำชอบมากแล้ว ถึงขนาดเวลา เวลาซ้อมเนี่ยก็ตื่นตีห้าขึ้นมาแล้วก็ละเมอแม่ไปซ้อมหรือยัง ทุกคนก็ตื่นขึ้นมาอะไรออก้านี่ตีห้าอุ้ยละเมอขอโทษ แล้วเขาก็นอนต่ออะไรเงี้ยฮะ คือวันแข่งนี่ไม่ต้องพูดถึงนั่งนับวันเลยอีกกี่วันจะถึงอ๋ออีกเดือนหนึ่งลูกอีกเดือนหนึ่งกี่วันสามสิบวันลูกจะถึงหรือยังอีกอาทิตย์หนึ่งลูกจะถึงหรือยังอีกเก้าชั่วโมงลูกถึงสนามจะถึงหรือยังอีกหนึ่งชั่วโมงลูกคือถามตลอดเวลาอย่างเงี้ยคือเขาเขา เขาหลงไหลในการแข่งมากนะใช่ คนอื่นเหรอก็ มีอีกคนหนึ่งที่น่าจะมีแววตามออก้าก็คือออเกรสนะฮะน้องสาวคนสุดท้อง เพราะอันนั้นเนี่ยดูจากการเวลาเขา หล่นลงพื้นเนี่ย เขาจะไม่ค่อยร้องไห้เหมือนผู้หญิงคนอื่น ไม่เจ็บชนโต๊ะชนตกบันไดอะไรเงี้ยเขาก็จะไม่เจ็บ แล้วก็ชอบเวลาอยู่บนหลังเจ็ตสกีเนี่ยเขาจะมีสายตาของความกระหาย ในการขี่เจ็ตสกีอยู่ น้องออเกรสนะตอนนี้ก็เขาก็เริ่มฝึกขี่แล้วอายุสี่ขวบ ขี่แล้วฮะใช่
สาวแกร่งไม่ค่อยแสดงอาการอะไรอย่างนี้
เป็นสาวแกร่งไม่แสดงอาการจริงๆน้องเกรซฮะใช่ก็ก็เนี่ยกระดูกเขาก็จะเหมือนออก้าฮะเป็นเป็นกินนมดุเหมือนออก้าเหมือนกันใช่ฮะเขารักอะไรก็ต้องก็ต้องดันให้สุดนะฮะตามนั้นตอนนี้ก็ก็ทั้งฝึกต้องสอนคือ คือเทคนิคในการแข่งเนี่ยคือทุกคนก็มีครูที่เก่งๆกันทุกคนนะฮะแต่ของเราเนี่ยสิ่งที่เราจะสอนเขาคือ คือความเข้าใจในการเป็นนักกีฬาที่ดีก่อน ไม่ใช่เป็นนักกีฬาที่เก่งอย่างเดียวเก่งอย่างเดียว ป้อมป้าไม่ชอบนะฮะอยากให้เป็นนักกีฬาที่ดีก่อนคือต้องเป็นเด็กที่มีวินัยนะฮะเป็นเด็กที่มีเพื่อนเป็นเด็กที่กล้าบู๊เป็นเด็กที่กล้าให้เป็นเด็กที่มีความรักต่อคนอื่นแล้วก็เป็นเด็กที่เคารพกฎกติกาของ ของของสังคมของของการแข่งขันด้วยนะอันนี้คือการปลูกฝังเขา